สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายโซโพโซครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับผม สวัสดีช่วงบ่ายๆครับอยู่ที่บ้านพักของหมอลำคีตศิลป์ครับปทุมราชคีตศิลป์นะครับเนาะ นะครับมาพาชมทีมงานห้องกำลัง ทำ เวทีต่อเติมเวทีนะครับ เจ็ดผักบันไดต่อเติมเวทีติดตั้งระบบไฟ แสงสีนะครับเพราะว่าเขาสิ ทดสอบไฟอ่าเพราะว่ามันสั่งไฟมันหลายครับปีนี้ ฤดูกาลแรกของหมอลำคีตศิลป์ครับผม เสียงตอบรับ ที่ผ่านมาสุดยอดดีครับพอไปหาเมื่อเนี่ยโอ้งานเขารัวๆนะครับ คีตศิลป์ปทุมราชนะครับเด้อจำชื่อนี้ไว้ให้ดีครับ ตอนนี้ คีตศิลป์ ปทุมราชคีตศิลป์เนี่ยยังบ่ทันมีช่อง YouTube เพิ่นว่ามีแต่แฟนมีแต่เพจบ่เพจเพจปทุมราชคีตศิลป์เนาะครับเนาะ ร่วมกับอุบลสายัณต์ซาวด์หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับ กับทีมงานอุบลสายัณต์ซาวด์ออนทัวร์สองนำทีมโดยเจ๊พร คนโก้ ครับมื้อนี้ได้มาเฮ็ด ต่อเติมเวทีเพิ่นนะ เฮ็ดเพิ่นเฮ็ดนี่เฮ็ดพักหน้าไปอาจสิ เด็กอาจสิบ่สวยเป็นเด็กเก่าถึงมาจากโกดังเฮาเฮามาดัดแปลงใส่ไปก่อนเอ่อฤดูกาลหน้าอาจสิยิ่งใหญ่กว่านี้เฮ็ดใหม่ นะนะครับมีหยังก็ให้ใส่ไปก่อนเพราะว่าช่วงนี้งานบ่ทันออกเงิน งานหลายปานใดดอกพี่บ่ทันมีเงินว่าซั่นเอามีของเก่าก็ใส่ไปก่อน เออเจ๊พรก็ซอย แต่ว่าฝนมันตกครับนี่เจ๊พรเพิ่นได้มาซอย เจาะเด็กเจาะหยังนะครับ เฮ็ดเป็นแคทบอกไปข้างหน้าเนาะครับเนาะนี่จานขาวเจ้าเก่าเจ้าเดิมนี่นะครับเพิ่นก็อาชี คือเก่าครับล้างถ้วยล้างซ้ำตำบักหุ่งเฮ็ดอาหารให้ทีมงานกินคือเก่านี่นะครับเวที เอ่อรูปแบบใหม่อาจสิบ่ใหญ่ปานใดครับในฤดูกาลแรกปีแรกเพิ่นอาจสิบ่เต็มที่ปานใด เฮ็ดไปเรื่อยๆว่าซั่น เออถ้าปีนี้ ผ่านการนะครับ งานการเขาได้หลายปีหน้ารับรองว่ารับเวทียิ่งใหญ่อลังการกว่านี้แน่นอนเออ ตอนนี้อาจารย์นนท์เขาก็เสียมนะครับเสียมเห็นเป็นภาคหนาเพิ่นอยากได้แบบนี้ครับ ทีมงานเขาก็เฮ็ดตามรูปแบบเพิ่นเออผู้จัดการ ผู้บริหารสราวุธกรุ๊ปเนาะเพิ่นเพิ่นมีห้องสเตอริโอมีห้อง อัดมีเบิดแต่ก่อนเพิ่นเฮ็ดเครื่องเสียง เฮ็ดค่ายเฮ็ดห้องอัดมันไม่ปีนี้มันเฮ็ด หมอลำหมู่ว่าซั่น อ่านะครับกับ เสียงตอบรับกับดีนะครับ มาแรงกับฝนบ่ตกก็สินักดนตรีก็สิไปซ้อมข้างบนนี่เนาะครับนี่ ตอนนี้เราก็เร่งเชื่อมเหล็กให้มันแล้ว ข้างหน้าเลย ระบบไฟก็ติดไว้ทดสอบ หัวไฟอยู่นี่เป็นไฟสามเฟสครับ สบายเลย สามารถเปิด เครื่องเสียงก็ได้เปิดไฟก็ได้ ขนาดอุบลไซซ่าเขาแค่หมอสิบหาหนึ่ง ก็ยังเปิดได้เนาะครับเนาะ กับทีมงานเพิ่นกำลังตกแต่งหมองถ่ายรูป เป็นที่ระลึกเออหมอลำปทุมราชคีตศิลป์ นะครับ YouTube ยังบ่ทันมีมีแต่ เพจว่าซั่นปทุมราช คีตศิลป์ แฟนเพจว่าซั่น นะครับ นะครับ สันต์ซาวด์ ชาแนลกลับมาแล้วช่วงมหันเป็นเดือนนะครับบ่ได้ โอ้เพิ่งได้ลงไปคลิปสองคลิป ยากหลายยากน้ำเวที หลายๆอย่าง อ่าจากนั้นก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามสันต์ซาวด์ มาตลอดนะครับเนอะปีนี้ สันต์ซาวด์มาอยู่ กับวงคีตศิลป์นะครับเด้อเออ ไปเพิ่นมาหางานนะมีไปมินิคอนเสิร์ตมา โอ้เสียงตอบรับ อย่างล้นหลาม นะครับ อยากรู้ว่าวงนี้เด่นม่วนหรือว่าม่วนนี่ มาติดตามชมนะครับเด้อเดี๋ยวทีมงานจะแจ้งไปอีกแต่ว่าเพิ่นเปิดวงวันที่สิบสองขันบ่เปลี่ยนแปลงเนาะอยู่นี่อยู่อำเภอ ปทุมราชอ่าจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะครับเนาะ เออส่วนทีมงานเราก็ นะครับเฮ็ดบอกเฮ็ดหยังออกมาอีกต่อเติมออกมา ให้มันมีผักมีหยังออกมาลงมาอีกครับผม นี่ครับไฟแสงสีนี่ติดท่านเบิดเลยครับนี่ ไฟเต็มนึงครับนี่ไฟโปกไว้ก่อนมาขึ้นฝนตก ไฟนะครับ ระบบไฟนี่บ่ต้องห่วง พูด สร้างมาไม่น้อยๆนะครับ ผมเงินหลายครับ นี่ครับทีมงานมันกำลัง นี่นะครับ สนับสนุนรายการวานมาสั่น สำหรับคีตศิลป์ นะครับ แล้วมาแรงที่ทดสอบไฟแสงสี สอบนักดนตรีพร้อมขันฝนบ่ตก อันนั้นทีมงานเฮาจักหน่อยนี่มาหันฝนตกครับพี่น้อง นะครับ วิธีดัดแปลงนิดหน่อยอาจบ่มากมายปานใด พอเป็นปีแรกเนาะปีต่อๆไป โอ้ยงานหลายนี่รับรองมาเวทีนี้ ไงเนี่ย ตอนนี้ใส่เวทีสิบเอ็ด ขานั่งลานสิบห้องนะครับเนาะเออนี่แหละ เกิดประมาณนี้แหละครับผม เพราะว่านี่ตั้งเบิ่งซื้อโค้งตู้บ่ได้ตั้งเนาะเพราะบ่ได้ลงตู้นะครับเนาะ ทีมงานเฮากับ ซอยกันฝ่าวเฮ็ด ขันฝนบ่ตกก็แล้วดอกปานนี้ ครับโอ้ยตกน้ำ นี่ครับ อาจารย์โนดีมือเสียบเขามีผู้เดียวเขามีสองสามคน แล้วดอกปานนี้เขาเขากลับบ้านครับ ที่นี่ประมาณหกเจ็ดคน ที่แรกกลับบ้านรอมาวันที่สิบเพราะว่าที่มามีงานวันที่สิบเอ็ด แต่ว่าบ่ได้เป็นลำสิ่งเพราะว่ารับงานไปก่อนแล้ว ก็เลยยากวันที่สิบสองก็ต้องมาทดสอบก่อนวันที่สิบสองเปิดวงอยู่นี่แหละครับ วันที่สิบเอ็ดทีมงานวงสันต์ซาวด์เขาก็จะไปเรียนอยู่ที่โพนทองเนาะ ลำสิง อ่ะจากนั้นก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับผมที่รับชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามสันต์ซาวด์ ชาแนลครับผมคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้แล้วพี่น้องเด้อเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ